สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับปุ้ยจากรีเจนโฮมคาร์นะคะ วันนี้นะคะเอาใจนะคะสำหรับสายรถนะคะทั้งอึดทั้งทนเลย ยกให้คันนี้เลยจ้า Toyota Altis นะคะ 1.6 ตัว G นะคะ คันนี้นะคะเป็นปี 2019 นะคะ แล้วก็บอกได้เลยนะคะสำหรับคุณผู้ชมที่ดูอยู่นะคะ และกำลังหารถที่ผ่อนถูกด้วยนะคะ คันนี้บอกได้เลยนะคะ นี่แนะนำคันนี้เลยนะคะ เพราะอะไรรู้ไหมคะ เพราะว่าคันนี้เป็นรถที่คนนิยมใช้มากๆเลย ทั้งอึดทั้งทนขับใกล้ขับไกลนะคะได้สบายเลยนะคะ เป็นเครื่องยนต์นะคะ 1,600 ซีซีเท่านั้นและที่สำคัญนะคะเป็นตัวท็อปตัว G ด้วยนะคะ เอาตอนนี้นะคะ เรามาดูในส่วนของโฉมด้านหน้าของเขานะคะ ตัวนี้เป็นตัวโฉมใหม่แล้ว เป็นตัวกระจังหน้าเส้นเดียวนะคะ ตัวนี้แล้วด้านล่างนะคะ สังเกตไหมมันจะมีไฟตัดหมอกมานะคะ แต่ยังไม่มีชุดแต่งให้นะจ๊ะใครอยากได้ชุดแต่งนะคะบอกมานะคะ เดี๋ยวปุ้ยจัดให้เลยนะคะ มาดูในส่วนของแม็กกันบ้างเลยดีกว่านะคะคันนี้มาเสิร์ฟพร้อมด้วยแม็กนะคะ สี two-tone แบบนี้นะคะ ตัวนี้เนาะยางปี 13 นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องไปเปลี่ยนยางใหม่ให้เปลืองกระตังเลยทีเดียวนะคะ เพราะว่ายางจัดพร้อมให้แล้วจ้าภาษียาวๆถึงปีหน้าเลยนะคะ และพร้อมกันนั้นนะคะ เรายังมีแถมพรบให้เรียบร้อยด้วยจ้า มาพร้อมด้วยกระจกมองข้างนะคะ ปรับและพับไฟฟ้าพร้อมไฟเลี้ยวเลยนะคะปุ้ยว่านะคะ จริงๆแล้วไม่ต้องแต่งก็สวยนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าใครอยากได้เสริมหล่อชุดแต่งสเกิร์ตมีให้นะคะจัดรอคุณอยู่ขอแค่คุณขอมาเราจัดให้เลยค่ะ ตอนนี้นะคะมาดูในส่วนของด้านท้ายรถกันมากเลยดีกว่า ตัวนี้นะคะ ด้านท้ายรถนี่มีอะไรบ้าง มีเซ็นเซอร์นะคะ เตือนจอดนะคะ ในส่วนของด้านหลัง 2 จุดนะคะ ซึ่งจะช่วยในการเตือนจอดนะคะสำหรับคุณผู้ชมนั่นเอง เดี๋ยวปุ้ยจะเปิดท้ายให้ดูนะคะ มันกว้างขนาดไหน เดี๋ยวไปดูกันนะจ๊ะ โอ้โห บอกได้เลยนะคะ ซูมเยอะๆ ซูมใกล้ๆกันค่ะ มาให้แบบเห็นชัดๆกันเลยทีเดียว โอ้โห ภายในนะคะ ตรงนี้ด้านหลังกว้างมากนะคะ ซึ่งสามารถนะคะ จริงๆปุ้ยก็ไปนั่งนอนได้นะ แต่ไม่ทำนะคะไม่ทำ อันนี้แค่บอกให้ว่ามันกว้างมากๆเลย ถามว่ายางอะไหล่มีไหมให้มาหรือเปล่า โอ้โห ดูเลยค่ะ ดูเลย ดูเลย อยากให้ดูมากนะคะ ตัวนี้นะ โอ้โห ซีลนะคะ ตรงนี้เป็นซีลแท้เดิมๆจากโรงงานเลยเดี๋ยวจะเป็นสีเปลือกไข่แบบนี้นะจ๊ะ แล้วก็มีอุปกรณ์นะคะถอดล้อยแล้วก็แม่แรงยางอะไหล่ครบคันเลยทีเดียว สวยมากนะคะ ตัวนี้สำหรับนะคะพิเศษนะคะ คุณผู้ชมที่จองจากไลฟ์นี้นะคะ ปุ้ยมีอะไรพิเศษเพิ่มให้นะคะ จะแถมนะคะส่วนของถาดรองนะคะพลาสติกนะคะท้ายรถให้ทีเดียวเลยนะคะ ไปซื้อทีก็น่าจะประมาณหลักพันนะคะ ตรงนี้นะ เดี๋ยวแถมให้ฟรีเลยนะคะสำหรับคุณผู้ชมที่จองมาจากคลิปนี้นะคะไลฟ์นี้เลยทีเดียว ให้เห็นหัวน็อตค่ะ มาซูมใกล้ๆกันชัดๆเลย หัวน็อตนะคะ นี่เดิมๆนะคะ ไม่มีรอยแกะนะคะ ตรงนี้เลยเดิมๆของเขานะคะ เดิมๆเลยนะจ๊ะนี่สวยมากนะคะ ตัวนี้พร้อมกันนั้นนะคะ เรายังเสริมสร้างนะคะ ความมั่นใจให้กับคุณผู้ชมด้วยสำหรับคุณผู้ชมนะคะ ที่ไม่มั่นใจในการซื้อรถ เรามีนะคะรายงานการตรวจสภาพรถนะคะมี inspection ให้นะคะซึ่งตรวจโครงสร้างหลักๆของรถให้ถึงประมาณเกือบ100 จุดเลยทีเดียวจ้าตรงนี้นะก่อนที่จะไปดูภายในนะปุ้ยอยากจะให้ดูนี่ดึงกันให้ชัดๆนะคะตัวนี้นะคะ ดึงสดๆเลยนะคะ ตรงนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นรอยเม็ดอาร์คนะคะ เห็นถึงความสวยความสดของรถคันนี้เลยทีเดียวนะคะ ไม่มีจมน้ำไม่มีชนหนักแน่นอนนะคะ ตรงนี้สังเกตไหมคะว่าตรงเม็ดอาร์คนะคะยังอยู่ครบนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นเม็ดอาร์คนะคะ แท้เดิมโรงงานเลย ถ้ารถที่ชนมานะคะ พวกนี้เม็ดอาร์คจะไม่มีอยู่ให้เราเจอให้เราเห็นนะคะ อันนี้เป็นรอยแท้เดิมๆโรงงานกันนะจ๊ะ อันนี้นะคะให้ดูตัวอย่างนะคะ ในส่วนของ เสาหลังนะคะ ตรงนี้นะคะ อันนี้ให้ดูในส่วนของภายในกันเลยดีกว่านะคะก่อนให้ดูในส่วนของภายในนะคะ ภายในจะเป็นเบาะหนังนะคะ โทนสีครีมนะคะ หรือสีเบจนั่นเองนะคะ ค่อนข้างกว้างมากๆเลยนะคะ ประกอบด้วยนะคะระบบนะคะ Airbag ABS นะคะ ถุงลมนิรภัยนะคะ อยู่ด้วยกันถึง9ใบทีเดียวนะคะ ตัวนี้นะคะ แล้วก็มีจุดนะคะ เชื่อมต่อนะคะ ตัวนี้ USB AUX ให้เลยทีเดียวนะคะ เครื่องเสียงนะคะ ดังฟังชัดแน่นอนนะคะ ใครอยากได้คลิปเพิ่มเติมนะคะ ก็เดี๋ยวปุ้ยจัดให้ได้เช่นเดียวกันนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะคุณผู้ชมที่สนใจนะคะอย่าลืมทักเข้ามาได้นะคะ @นะคะ รีเจนโฮมคาร์ได้เลยค่ะ นี่นะคะเป็นเกียร์นะคะ เป็นเกียร์แบบออโต้ Tiptronic เลยทีเดียวนะจ๊ะตรงนี้ และปุ่มเป็นปุ่ม push start แล้วนะคะ ตัวนี้เนาะในส่วนของด้านหลังกันบ้างเลยดีกว่า ด้านหลังบอกได้เลยนะคะ ว่าคันนี้นะคะแบบกว้างนะคะ แล้วก็นั่งสบายมากๆนะคะ พร้อมกันนั้นนะคะ นี่ยังมีจุดตรงนี้นะคะที่เป็น USB นะคะให้นะคะ นี่เชื่อมต่อนะคะกับระบบนะคะโทรศัพท์มือถือได้เช่นเดียวกันชาร์จแบตได้ในตัวเลยนะจ๊ะงั้นเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของด้านหน้ากันเลยดีกว่าจ้าสำหรับนะคะคุณผู้ชมนะคะที่สนใจนะคะรถนะคะรถเก๋งซีดานนะคะ ขนาดนะคะเครื่อง1,600นะคะเร็วแรงแซงโค้งนะคะที่สำคัญนะคะกลับใกล้ไกลได้สบายนะคะปุ้ยแนะนำคันนี้เลยนะคะ ในส่วนของ Toyota Altis 1.6 ตัว G ปี 2019 นะคะ กับราคาอยู่ที่ 439 เท่านั้นนะคะ เพราะฉะนั้นผู้ชมนะคะที่สนใจนะคะ อย่าลืมนะคะ @ นะคะ รีเจนโฮมคาร์ด้วยนะ หรือโทรเข้าไปที่เบอร์นะคะ 089 นะคะ 458 8661 ได้เลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ก็ปุ้ยขออนุญาตนะคะลาไปก่อนนะคะ ตรงนี้เนาะ
ที่นี่ รีเจ้นท์โฮมคาร์ โชว์รูมรถมือสองอันดับหนึ่งแห่งย่านราชพฤกษ์ ตั้งอยู่ที่ราชพฤกษ์ตลิ่งชัน ซอยปากน้ำกระโจมทอง 15 ที่นี่เต็มไปด้วยรถเกรด A คัดคุณภาพมากมาย นึกถึงรถสวย รถดี มีคุณภาพ ต้องที่ รีเจ้นท์โฮมคาร์ สนใจติดต่อได้ที่ 0894588661 หรือ @RegenHomeCar